ครับผมเมื่อสักครู่เราก็ได้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นของคุณหมอท่านหนึ่งทำคลิปถามว่าในกรณีที่มีหมอในกรณีที่ไม่ใช่หมอหรือพยาบาลนะครับผมแต่มีความรู้เรื่องของการทำ CPR เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ได้มีการช่วยเหลือชีวิตคนที่กำลัง ประสบเหตุอยู่นะครับผมปรากฏว่า คนที่ช่วยเหลือเนี่ยได้เกิดการเสียชีวิตในระหว่างที่มีการช่วยเหลือ กรณีอย่างนี้เนี่ยมีกฎหมายตัวไหนที่จะให้การช่วยเหลือว่าคนที่ช่วยเหลือเนี่ยไม่มีความผิดบ้างหรือเปล่านะครับ คืออย่างนี้ครับในกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนแล้วคนที่เราช่วยเหลือเนี่ยเกิดการเสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้เนี่ยไม่มีกฎหมายให้การรองรับไว้นะครับ แต่ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนเรานะครับผมพบว่ามีผู้ที่อยู่ในภยันตราย ที่ต้องการการช่วยเหลือแล้วเราไม่ช่วยเหลือเนี่ย บุคคลคนนั้นเนี่ยจะมีความผิดก็คือจำคุกไม่เกิน 1 เดือนนะครับผม ซึ่งในกรณีของคุณหมอนะครับผม ถ้าเกิดว่าคนที่เราช่วยเหลือเนี่ยเกิดเสียชีวิตนี้ก็ต้องดูว่านะครับ การเสียชีวิตตรงเนี้ย เกิดจากสาเหตุอะไร เช่น ถ้าเกิดจากการที่เราเข้าไปช่วยเหลือแล้วคนคนนั้นเสียชีวิต ตรงนี้ก็ต้องมาว่ากันว่า การช่วยเหลือดังกล่าวเนี่ยเรามีความรู้เพียงพอในการช่วยเหลือหรือเปล่า หรือมี ได้ใช้ความระมัดระวังเพียงพอในการช่วยเหลือบุคคลดังกล่าวหรือเปล่านะครับ ส่วนในกรณีที่ว่าไม่ใช่เสียชีวิตจากการช่วยเหลือของเราเนี่ยแต่เป็นการเสียชีวิตจากการที่ว่า สาเหตุของ โรคนะครับ อย่างนี้เนี่ย เราเองก็ไม่ต้องรับผิด แต่ในทางกลับกันเมื่อเราช่วยเหลือคนแล้ว คนเกิดเสียชีวิตขึ้นมานะครับผมแม้ว่าไม่ใช่หมอ แต่เรามีความรู้เบื้องต้นในการปฐมพยาบาล และเราได้ให้การช่วยเหลืออย่างเพียงพอแล้วเนี่ยแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้เนี่ยกฎหมายเขาให้โอกาสเราในการที่จะต่อสู้คดีได้นะครับผมว่าเราได้ให้การช่วยเหลืออย่างเพียงพอแล้ว ตามความรู้ความสามารถในเบื้องต้นที่เราให้การช่วยเหลือเอาไว้ นะครับ ซึ่งกฎหมายของไทยเนี่ยเป็นกฎหมายในการกล่าวหา เมื่อเราถูกกล่าวหาหรือถูกแจ้งความหรือถูกดำเนินคดี นะครับ ก็จะต้องไปต่อสู้คดีแล้วก็พิสูจน์นะครับว่า เราได้ใช้ความระมัดระวังอย่างเพียงพอแล้วในการช่วยเหลือบุคคลคนนั้นนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็พบกับผมใหม่กับผมทนายป๊ะนะครับ